สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนพบพ้อกันอีกแล้วจ้า ยามแรงๆยามบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหกบ่ายเจ็ดพี่น้อง ตอนนี้กับเวลาสิบหกนาฬิกาจ้าพี่น้องอยู่ทงไฮทงหน้าเมื่อนี้ครับก็สิไป หาอยู่หากินกินแรงไปกับลูกๆจ้า กับน้องสะใภ้ ไปหาขุดจีรอพี่น้องจีรอจีโป้นั่นเอง ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่พี่น้อง จีรอกำลังมันจ้า บรรยากาศทงไฮทงนาจ้า
บายป้าลุง
สบายดีจ้าไปกุจิโร่
สบายป้าลุง
กลาจะไปเสละ
ตอบก่อนเด้อ
จิโร่น้ำเด้อ
ว่าจะดอนเด้อ
ครับจะไปขุดจีรอพี่น้อง
เอาคนที่ดอนกันเด้อ
บรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้องเอ้ย เตียงหัวนาสาวๆเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ อันเวลาที่แสนฮักแพง พี่น้อง กำลังพากันย่างไปขุดจีหล่ออยู่จ้ะพี่น้อง ใส่เสื้อตัวใหญ่บ่มีเสื้อแขนยาว เฮ้ยหน้าดำบ่คืองานหน้าหวานวะ ไอ้เครื่องนี้งามงาม
เขาดำ
ขาวดำเนาะ
เขาหวาน
แถวเนี่ยเป็นสมัยก่อนเป็นผายที่หอยจูบหลายนะมาหาจับหอยจูบ
โอ้ยเขาหวานนะโถมึงแน่ งามอะไร
อันนี้เป็นนาล่องน้ำเนาะเขาเจ้าว่านเนาะ พี่น้องบรรยากาศเขาเขียวจ้า บนทุ่งนากำลังพักกันไป ขุดจิรออยู่ส่งนาอยู่พี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิพ่อกินพ่ออยากพ่อเนาะ สองหน่อยพอก็ได้เสียบหน่อยพลดวง ผมมีงัวควายมากินหญ้าที่นี่หญ้าหลายหลาย ว่าแล้วเขาอ้อมหัวไว้ พี่น้อง ช่วงระยะนี้กับเขาก็เริ่มเขียวงามหมดแล้วจ้าไปทงไหนก็เขียวงามสุดทงแล้วจ้าพี่น้องหอดยามดอกงามดำจ้า
ว่าพวกนี้มากระถินนั่น มากระถินนั่นจะมาโลกแต่
พอต้นมะกะทินอยู่กลางป่า
เขาคือเป็นหัวหงอก
มันก็ตายแล้วน้ำหมดถั่ว มันตาย
มีเรานะมันมาตบหัวกู
ตะกะแตนบ่ล่ะ
อืม
ตบหัวนี่สิล่ะ ยามแท้บ่ล่ะ
เนี่ย
มันคือยามกูแค่ แต่แล้ว
ว้าวว้ายกูยังได้
กำลังขุดจีหล่อกันอยู่จ้ะพี่น้อง พ่อขวายอยู่นะ
บอก
โอ้ย ใส่ปูด โอ้ย
ใช้กระดอกมันมีหูนะ
สวะก่อนจะขุด
ไม่ใช่
สวะหาหูมันก่อนจะขุด เห็นบ่
อืม นี่คือเขาเห็นคนจีดอก คนมันดีใจ
เห็นนะบ่หูมันนะ บรรยากาศขุดจิหล่ออยู่แคมห้วยพี่น้องเอ้ยไข่ก็บ่ค่อยมีดอกบ่เป็นตาได้กิน มีอยู่
รู้อยู่หรอ งุยเนาะ
มีไข่อยู่ละ
เดี๋ยวนี้
อ้าว
มาหาก็บอกเห็น ต่างบอกต่างก็เห็นตลอดไอ้นี่นี่ก็คนจีดอก
ใส่ขวดจิหล่อนะ
เขาบอกเห็น เออ
มันบ่มีบ่หรือบ่เห็น บรรยากาศนะพี่น้องมาเลาะห้วยเลาะห้องหาเบิ่งขุดเบิ่งจิหล่อพี่น้อง ได้บ่ได้ก็อ้าวส่ำได้พออยู่พอกินแล้วค่ะมันสิได้พี่น้องเอ้ย มันแห้งแล้งควายจิหล่อก็บ่มีมันบ่อ้น ฝนบ่ตกฝนทิ้งช่วงแล้วพี่น้อง เอาเอาไม้แย่ละเอาไม้แย่
ไม่แง่แม่
เอาไม้นะแย่อย่าเอามือแย่เออ
โอ้ยคุณจีดอกมีแต่กี่เคฟโอ้ย ร้านน่ากลัวมากๆเลยเนี่ย กี่เคฟน้อยแม่เขาเห็นทองคุย
บ่มี
เขาเขาเห็นเงาควายหนึ่งมีขี้เคฟเห็น
บรรยากาศขุดจิหล่อ แม่บอกว่าให้เอาไม้แย่อย่าเอามือแย่
เอายังก็ไม่แน่นะ
เอาไม้เอาไม้นี่น้อยนะ
ใช่ทำไม ใช่เลย
บรรยากาศขุดจิหล่อพี่น้องเออบ่เป็นตาได้กินดอกมันบ่ค่อยมีแซ่ตัวใหญ่บ่ จีรอโอ้ยมันออกปีกแล้วได พี่น้องมาหาขุดจีหล่อ แต่บ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่ พี่น้องเอ้ยมาขุดจิรอน้ำกันนะจ้าอยู่ห้วยอยู่ห้องแหละพี่น้อง แต่บ่ค่อยมีปานใดจิรอก็ได้จักสิพอป่นหรือบ่ บางเวทนี่ก็กินป่นปลาทูป่นปลาทูใส่กับเผ็ดไข่แซ่บแซ่บพี่น้องกับหมักถั่ว
ปลูกม่วงกองชมพูเอาไปปลูกดีกว่าเฮา อืม
ใส่ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
ใส่ มีไข่อยู่
อืม
บ่เขาเอิ้นอีหยัง
อ้าวกระจิโด
จีดอบ่อันเด็ดตีนมัน
แม่นี่ ตัวใหญ่นี่
แม่ได้ตัวใหญ่ได้ละ
น้ำเจ้าเอาไปเอา
บ่
มันยุ่งบ่ได้เกมนะดำๆนะเนี่ยไปนะ
ใส่ ใส่ โอ้เด็ดตีนจะ <laughs> เด็ดตีนมันจะหลอด <laughs> แต่มันเต้นไปบ่เด็ดจนตีนเบิดมันน่ะใส่ปลาตัวใหญ่แท้ ใส่พี่น้องบังดูยืนยืนขึ้น ยาใส่กล้องเออ ตัวใหญ่บ่ บอกพอดูว่าไอ้หยังจิรอ
จิโด
บ่ จิดอ
จิโด
เออมาเด้อมาคุดจิดอ
เด้อมาคุดจิโด
<laughs>
โอ้ย
พี่น้องอยู่หัวอยู่ห้องจ้าน้ำกระใสดีพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบียดต้นยาง ต้นยาง ป้าสมเจ้าเอิ้นต้นยางบ่ เบี้ยมันหลายหลายได้มีที่หลายแต่เอาไปปลูกไว้ต้นมันงามๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ ลำต้นสีงามแหงต้นยาง บ่พี่น้องมีแต่ต้นงามๆ พอเขาฝั่งไทยเขาเจ้าปลูกได้เขาขายได้เบี้ยยางนี่เนาะ เบี้ยใหม่หลายหลายเป็นป่าอยู่พี่น้อง บรรยากาศเลาะห้วยพาเด็กน้อยมาขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย หาก็ได้หาหกโต จิหล่อมันบ่ค่อยมีไข่ เลาะป่าเลาะดงพ่อยังก็เก็บหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพ่อเห็ดขอนยังเก็บโอ้เห็ดขอนเถา เห็ดขอนขาวเห็ดขอนเถาพี่น้อง
เอ้ยไปซื้อนะ
หากระแตกก็มีเห็นดิ
แล้วบอลเขาเอามือนะในสวนนะ
บ่ออก
มือนะมือซืนนะไปเบิ่งนะ
หากระแตกว่ะ
บอมเนา
อ๋อ
เป็นแผ่นอยู่ เม็ดไปพอเนี่ยป้าจ้ะ
บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้องเอ้ยหาขุดจิรอ ออกมานาแต่เช้าพุ่นเด้ ฝนก็บ่ตก นางก็หดพักสุดฤทธิ์มื้อนี้
ลอยไปหา
พอน้ำก็อยากอาบน้ำพี่น้องเอ้ย สองพี่น้องเพิ่น แต่น้ำห้วยนี่ใสใสพี่น้อง น้ำห้วยนี่ใสแห้ง ใสไปตะอาบ
ไปมาหาเกิบก็ปะเอาแม่มากนะดิเออพูดอะไรกว่า
พี่น้องมาขุดจิหล่อได้จิหล่อประมาณสิบกว่าโต ฮอดซาวอยู่บ่บุ มันบ่มีไข่พี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้วล่ะ ขุด ขุดจิโปมก็บ่ได้จ้า พาเด็กน้อยมาอาบน้ำ พี่น้องจิหล่อก็บ่มีไข่พี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อแล้วแหละ สิเลาะห้วยเมื่อเพราะว่าสิเมื่อหว่านผุยนา ผุยข้าวหน้าหว่านที่เฮาหว่านไว้สองสามสี่ไร่มันงามมันขึ้นแล้วเฮาก็สิไปหว่านผุย เพราะว่าน้ำมันเริ่มสิแห้งแล้วพี่น้อง พี่น้องซบบรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ห้องหากินกับประมาณพี่น้องเออจิหล่อบ่มีไข่แล้วมันแห้งโพดปะ ฮอดบ่เห็นมีไข่จิหล่อ มาเมื่อยซื่อๆพี่น้องเอ้ยย่างมาไกลเติบ พี่น้องเอ้ย ฟังกลับมาแล้วได้จิหล่อประมาณ ซาวโตเลยพี่น้อง สิบถึงซาวเลยล่ะ อันนี้ก็เป็นไห่นานางเองจ้าที่ดำแล้วไปพี่น้องเขียวหมดแล้ว กำลังเขียวงาม กำลังได้อาทิตย์กว่าๆฮอดอาทิตย์ปุ๊บ บรรยากาศพี่น้อง มีบ่ห่วง โอ้สาวไม่เผ็ดหยางหน่อยเดียวตัวใหญ่เนาะ กองเศร้าเดี๋ยวเขามาเอาโอ้จะเป็นขาแล้วมันไปรอดจีแล้ว
ตายอยู่แล้ว
นี่เนาะ
มึงน้องนะมึงแม่
ก็ฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พาชมตรงไห่ตรงนาอันเขียวงามพี่น้อง ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เมื่อยอย่าง อย่าง จะได้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้จ้าขอขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณ ที่ให้กำลังใจขอบคุณที่คอมเมนต์เด้อจ้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดจ้า
อันอย่าง
บ่เป็นหยังดอกลูก
หาที่คือว้าว
ที่มันตัวเนี่ยน่ะนายทีนะ
แรกกูอยากไปก่อน
เออเขียวทุ่มอยู่ หน้าหน้าน้องตี้ แล้วมัน แต่ก็ขอบคุณสุขุสุขคนนะขอเป็นให้กำลังใจให้ทุกคนที่ประสบกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า อยู่กทมนะจ้า แต่ก็สู้ๆไปนำกันนะจ้าพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะจ้า โควิด สิบเก้า
น่ะ เอาหัวเลย
สบายดีจ้าสบายดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
บายป้าลุง
โอ้ลูกชายคอยอยู่ไกลก็โม
เอาใหม่สบายไหม สบายป้าลุง
บ่ทันขอนผักตัวนี้
น้ำกระขอนเบิดแล้วพี่น้องก็น้ำขอนเบิดแล้ว